จากการที่ได้อ่าน การสำรวจต้นทุนชีวิตของเด็กและเยาวชน โดยแผนงานสุขภาวะเด็กและเยาวชนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะคะ เราพบว่าแบบงานทดสอบนี้เห็นว่าเด็กของเราเนี่ยขาดทักษะในการเป็นผู้ให้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมทางศาสนา ขาดคุณค่าในตัวเอง และที่สำคัญก็คือยอมรับการพูดคำไม่จริงได้ เมื่อเราเห็นบทสำรวจนี้ เราก็รู้สึกเป็นห่วงเด็กๆนะคะ งานวันเด็กในเสถียรธรรมสถานจึงได้ตั้งข้อสังเกตและทำงานที่จะช่วยให้เด็กและเยาวชนของเราเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องการมีจิตที่คิดจะให้ที่เบา มีความสุขที่ได้ให้ ได้ทำงานในชุมชนแห่งธรรมอย่างร่าเริง รู้ตื่นและเบิกบาน เด็กมีพลังงานค่ะ เมื่อเราเห็นพลังงานของเด็กอยู่ในชุมชนที่ปลอดภัย และสอนให้เด็กรู้ว่าศีลเป็นอาภรณ์ เขาจะงดงามได้ และเป็นดอกไม้ที่หอมทวนลม ก็ต่อเมื่อเขารู้ว่าเขาต้องดำรงชีวิตอย่างไม่เบียดเบียนค่ะ คุณค่าในตัวเองจึงเกิดขึ้น ขออนุโมทนาในการที่จะคบเด็กสร้างโลกนะคะ มาช่วยกันให้เด็กๆมีเวทีแห่งการเรียนรู้ ที่จะมีชีวิตอย่างคนที่ไม่ขาดสติปัญญาเช่นนี้ค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ฉันมีความสุข
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน